สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุข ฟาร์มนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆนะครับมา ตรวจคอกวัวยามดึกนะครับ มาเช็คสุขภาพวัวแต่ละตัวนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็ วัวที่คอกก็ที่บ้านนะครับก็ ผสมไปหมดทุกตัวแล้วนะครับ เหลือแค่ เหลือแค่ตัววากิวตัวนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ผสมนะครับ ส่วนตัวนี้ผสมกับฟิวชั่นนะครับ รอบสัตว์วันที่สิบห้านะครับ รอบแรกนะครับ นี่นอนสบายเลยนะครับ ลูกของเขา ลูกของเขาคลอดวันที่ ตามใบนี้วันที่แปดนะครับ แต่ว่า น่าจะคลอดหลังจากนี้หลายวันอยู่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ เพศเมียครับ โตดีมากเลยนะครับ ลูก ซี วาย ครับ บีฟมาสเตอร์ครับ ส่วนตัวนี้เราก็เช็ค เช็คท้องไปแล้วนะครับ ตอนนี้ท้องได้สองเดือนเข้าสามเดือนแล้วนะครับ เอ่อ กับ วี แปด สาม สี่ ห้า ทับเจ็ดนะครับ ตัวนี้มาดีมากนะครับ เป็นวัวเลือดร้อยนะครับ ท้องแล้ว ต่อไปก็มาลุ้นนะครับว่าจะได้เพศอะไรนะครับ เพราะเราผสมแบบไม่ได้แยกเพศนะครับ ส่วนตัวผมจะไม่ผสมไม่ค่อยผสมแยกเพศนะครับ เพราะว่า เป็นคนชอบลุ้นนะครับ มาลุ้นทีหลังนะครับว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ตัวนี้ก็ผสมไปแล้วนะครับ เคยเป็นลัมปีสกินครับตัวนี้แต่ว่าหายแล้ว แล้วก็ พอเขาหายได้สักพักเขาก็กลับสัตว์นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมผสมกับ เอช เค อเมริกา เจ็ดแปดห้า นะครับ เป็นวัวแดงที่โครงสร้างใหญ่นะครับ เป็นสายวัวแดง เป็นลูกของ Smoking Gun นะครับ ตัวนี้เป็นลูก ที เค ห้าเจ็ดเก้า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามาอัปเดตครับ อีก ประมาณ หกเดือนกว่าๆมาอัปเดตกันนะครับ ส่วน แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ ผสมกับ วี แปด สามสี่ห้าทับเจ็ดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือรอตรวจท้องนะครับ รอได้สักสองเดือนนะให้หมอมาล้วงตรวจดูนะครับ นี่ก็ลูกชายเขานะครับ อายุเจ็ดเดือนแล้วครับ บรรยากาศวันนี้ฝนตกนะครับ จะได้ยินเสียงอึ่งอ่างร้องนะครับ ตอนคืนเราให้กินฟางนะครับ ทิ้งมาเลยครับ วัวเขาจะได้กิน หิวเขา ลุกขึ้นมากินได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ฝนตกก็คอกก็จะเปียกหน่อยนะครับ แต่วัวก็พอนอนได้อยู่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าไม่มีฝน ลมผ่านแดดส่องก็แห้งครับ แป๊บเดียวครับ ข้อดีของคอกแบบนี้นะครับ คือคอกแห้งไวนะครับ พวกนี้ก็เป็นวัวเลือดร้อยชุดแรกของผมเลยนะครับ ที่เลี้ยงวัวมาแต่ก่อนผมก็เลี้ยงวัวลูกผสมนะครับ ก็เพิ่งมาเริ่มเลี้ยงเลือดร้อยปีนี้ครับ ก็ รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยแตกต่างจาก วัวลูกผสมมากเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องการเลี้ยงดูนะครับ เขาก็กินอะไรเหมือนกันหมดนะครับ อาจจะแต่ว่าเขาอาจจะกินเยอะกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาตัวใหญ่ เขาก็ต้องการอาหารเยอะนะครับ แล้วก็เราเราแยกเป็นคอกแบบนี้คือเขาไม่ได้แย่งอาหารกันนะครับ ก็คือให้ ตัวไหนให้เท่าไหร่เขาก็ได้กินเท่านั้นนะครับ จะกินช้ากินเร็วเขาก็ได้กินในปริมาณที่เราให้นะครับ ตัวนี้กลับสัตว์เร็วมากนะครับ ลูกได้สี่สิบเจ็ดวันนะครับ กลับสัตว์เลยนะครับ ผสมไปแล้ววันที่สิบห้าถ้าติดก็ตั้งท้องต่อเลยครับ ตัววากิวตัวนี้ปกติเขาก็กลับสัตว์เร็วนะครับ แต่ว่ารอบนี้คือเขาเป็น lumpy skin นะครับ ก็อาจจะมีผลด้วยนะครับ ที่เขาเป็นโรคนะครับ เลยทำให้ตอนนี้ยังไม่เป็นสัตว์นะครับ แต่ว่ามี มีอาการตกเมือกแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมันลุ้นดูว่าเขาจะเป็นตอนไหนนะครับ แม่พันธุ์ตัวนี้ วากิวตัวนี้ให้ให้ลูกดีมากครับ คือให้ คือเขาให้ลูกทุกปีนะครับ ตอนที่เขายังไม่เป็นโรคนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมเขาให้ลูกมา ห้าตัวแล้วนะครับ ลูกได้ลูกตัวเมียตัวเดียวครับ ที่เหลือตัวผู้หมดเลยครับ แล้วก็จำหน่ายตลอดนะครับ เพราะว่าทางเราจะจำหน่ายตัวผู้ตลอดนะครับ ซื้อมาตัวนี้ซื้อมาในตอนนั้นก็เมื่อประมาณ ประมาณห้าหกปีที่แล้วนะครับ ซื้อมาตอนนั้นซื้อมาสามหมื่นสองครับ ตอนนี้ก็คืนทุนแล้วครับ เพราะว่า ออกลูกตัวผู้ตัวออกลูกตัวผู้อย่างเดียวเลยครับ ตัวนี้ หกเดือนก็ปล่อย หกเดือนปล่อยออกตลอดครับ เลี้ยงง่ายครับ เชื่องด้วยนะครับ ตัวนี้เห็นเขายาวแบบนี้คือเขาไม่ดุนะครับ เชื่องมากครับ แม่วัวแต่ละตัวก็ สมบูรณ์ดีครับที่นี่ ดูแผ่นหลังเขามาดีมากเลยนะครับ หลังเป็นกระดานเลยนะครับ ตัวนี้แม่พันธุ์เล่ตัวนี้ตอนซื้อมาขี้เหร่มากเลยนะครับ ผอมๆ สีแบบ สีแบบเหมือนวัวสุขภาพไม่ดีนะครับ แล้วก็มา เลี้ยงดูครับ เขาก็ตอบแทนให้เราดีนะครับ เราเลี้ยงเขาดีเขาก็ ตอบแทนเราดีนะครับ อยู่กับผมให้ลูกสองตัวแล้วครับ ตัวนี้ยังซื้อมาไม่นานครับ พี่ชายของตัวนี้ก็ เป็นชาโลเล่ครับ เพศผู้ ตอนนั้นก็ย้ายบ้านไป สามหมื่นบาทนะครับ ตอนอายุหกเดือน โครงสร้างดีแบบแบบตัวนี้เลยครับ แม่พันธุ์แม่พันธุ์ตัวนี้ให้ลูกโครงสร้างดีมากครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดเลือดร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศ ตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็จะมา อัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ นานๆจะได้ลงคลิปทีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามศรีสุขฟาร์มด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ